ในสุภวาระอันเป็นมงคล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมนายสมพงศ์ รัตนมุสิทธิ์ ประธานสภาเทศบาลเมืองสะเดา ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวสะเดาทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยและสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ในช่วงสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ ปฏิบัติตามมาตรการที่คณะกรรมการควบคุมโรคกำหนดอย่างเคร่งครัด พี่น้องประชาชนชาวสะเดาจะต้องร่วมมือร่วมใจกันในการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านโชคดีตลอดปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะสร้างความมั่นใจเปิดบ้านเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนเมืองสะเดา สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขสโมสรเริงรมย์
ความพลั้งพลาดล่วงเกินอย่ามางเมินระทม
รวมน้ำใจให้เกลียวกลม จงถืออา